สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRIMONREAD ค่ะ
ค่ะ เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนการเงิน เพิ่มเติมไฟในการทำงานต้นสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยหนังสือที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์นะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันจันทร์นะคะ วันทำงานนะคะสำหรับช่อง FRIMONREAD นะคะ ก็วันนี้จะเป็น episode แรกค่ะ ยินดีต้อนรับคุณจุ๊บแจงด้วยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันจันทร์ที่แสนสดใสนะคะ ก็วันนี้
เป็นไงคะเช้าวันจันทร์
วันนี้ก็แบบมีหนังสือดีๆจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็คือสำหรับเดือนนี้เนี่ยเรามีหนังสือธีมไหนนะคะพิงค์
วันนี้เอ่อธีมเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นธีมของผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะกำลังเป็นที่โจษจันเอ้ยไม่ใช่กำลังเป็นที่พูดคุยพูดถึงนะคะ ในช่วงของเดือนที่เรากำลังอัดกัน แต่ว่าอาจจะ on air ช้าไปนิดนึง
ใช่เลย ก็จะเป็น อ่า ตามรอยหนังสือที่ท่านผู้ว่ากทมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเราอ่านนะคะ เล่ม เล่มที่เราเลือกมาเนาะ ชื่อหนังสือว่า Zero to One ค่ะ ไม่รู้ว่าพิงเคยได้ยินไหม
ไม่เคยแต่เคยเห็นภาษาอังกฤษที่มันเป็นเล่มภาษาอังกฤษนะ
อ่า ใช่ จริงๆอันนี้
ของจูเป็นเวอร์ไหน
อันนี้ก็คือเป็นเล่มแปลมานั่นเอง เราอ่านตัวภาษาไทย เพื่อที่รู้สึกว่าจะได้เข้าใจมากกว่าภาษาอังกฤษสักหน่อย
อืมเป็นไงบ้างได้อ่านแล้ว <laughs> ไม่เคยอ่านอ่ะ
ก็ วิเล่มนี้รู้สึกอ่านแล้วประทับใจมากแบบอยากจะให้ทุกคนไปตามกันมานะคะ หลักๆแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาจะพูดเกี่ยวกับหลักคิดสำหรับสตาร์ทอัพ อ่า พิงเคยได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพไหม
เคยแต่ไม่เคยทำเองเลยนะ
เนาะ เราก็เคยได้ยินมานานแล้วเหมือนกัน สตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพ คืออะไร แล้วมันต่างจากบริษัท เอส เอ็ม อี ทั่วไปยังไง บริษัทที่มันมีอยู่แล้วตอนนี้ยังไงเหมือนกัน ก็เลยอยากอ่านนั่นเองนะ ตัวเล่มนี้อะค่ะ
เออ
เขาเขียนโดยชื่อว่าคุณปีเตอร์ เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท PayPal มาก่อนนะ
อืม
ก็เลย ก็เลยว่า เฮ้ย น่าสนใจ คนเขียนก็ดูแบบ เอ้ย เขามีความรู้ทางด้านนี้นะ พิงค์เดาว่า สตาร์ทอัพ เนี่ย มันน่าจะเป็นแบบไหนพอเดาได้ไหม
เออเขาก็คิดว่าแบบสตาร์ทอัพมันคือธุรกิจเล็กๆที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งปะแต่ว่า เอส เอ็ม อี เขาก็นึกว่ามันเหมือนมันเหมือนสตาร์ทอัพอะมันก็คือธุรกิจเล็กๆเหมือนกันอะแต่ว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่า <laughs> อันนี้ไม่มั่นใจ
อ่า จริงๆก็มันจะมีความต่างกันแน่นอนแหละ บริษัทเกิดใหม่ก็อาจจะเริ่มจากกลุ่มคนเล็กๆเนาะ แต่พอเขาอ่านเล่มนี้แล้วอ่ะ เขาได้ไอเดียมาว่า ตามชื่อหนังสือเลย Zero to One ก็คือจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับสตาร์ทอัพ เขาจะเป็นเอ่อกลุ่มคนที่มาคิดค้นเทคโนโลยีหรือหาวิธีทำอะไรก็ได้ให้มันแบบดีกว่าปกติสิบเท่า ก็คือจากที่ไม่เคยมีสิ่งสิ่งนี้อยู่เลย แล้วเขาทำให้มันเกิดขึ้นมาคือศูนย์ to หนึ่ง zero to one อ่ะตามชื่อหนังสือเลย แต่ถ้าอย่างบริษัท เอส เอ็ม อี หรือบริษัทที่มีอยู่แล้ว ลองสังเกตดูเขาจะเป็นบริษัทที่เหมือนทำธุรกิจที่มันมีอยู่แล้วในโลกปัจจุบันเนาะ อันเนี้ยมันจะในหนังสือเขาจะใช้คำว่า หนึ่ง to N อ่า พิงพอจะเห็นความแตกต่างระหว่างสตาร์ทอัพและบริษัทอื่นหรือยังเอ่ย
<laughs> หนึ่ง to N เหรอ
ใช่ หนึ่งหมายความว่ามันมีอยู่แล้ว แล้วเราก็แค่ไป scale up ให้มันใหญ่ขึ้น เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้คือเอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยเหรออันนี้คือเอส
อาจจะเป็นบริษัท
เอ็ม อี ใช่ไหม
ใช่เลย บริษัททั่วไปที่มีอยู่แล้ว เช่นสมมติเห็นเขาขายเสื้อผ้า เราก็อยากขายเสื้อผ้าด้วย แต่อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่ดีกว่าเขา นิดหน่อยอะไรแบบนี้ แต่สตาร์ทอัพอ่ะ มันจะเป็นแนวแบบหาเทคโนโลยีหรือ service product อะไรบางอย่างที่ แต่ก่อนมันไม่มีเลยอ่ะ มันศูนย์อ่ะ แล้วอยู่ดีๆมันมีอันนี้โผล่มา แล้วแบบมันว้าวมาก ก็จะเป็น zero to one ศูนย์จากไม่มี
เฮ้ยเขา เขานึกถึง innovation <laughs> ที่แบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ปะ
ใช่เลย ก็อย่างที่บอกว่าเทคโนโลยี ใช
เอ่อ
ใช่เลย นี่ก็จะเป็นแนวคิดสำหรับสตาร์ทอัพนั่นเอง ซึ่งเขาชอบหนังสือเล่มนี้ตรงที่เขาเปิดมาเลยนะ ด้วยบอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ การคิดค้นธุรกิจหรือเปิดบริษัทอะไรเหล่านี้ สูตรสำเร็จไม่มีอยู่จริงนะจ๊ะ เห็นด้วยไหม
อืมทำงานเห็น
<laughs> จริง เหมือนแบบ
<laughs> เห็นแต่แบบขยายความไม่ได้
เออ เหมือนแบบว่ามันเหมือน เหมือน เหมือนยังไงดีอะ เหมือนเวลาเราอ่านหนังสือแบบทำยังไงให้รวย หรือเราจะก่อตั้งบริษัทยังไงให้ประสบความสำเร็จอะ มันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกเนาะที่เขาจะบอกว่าทำหนึ่งสองสามสี่แล้วก็จะสำเร็จเลยได้เหมือนกันอะ เหมือนว่าวิธีเดียวกันมันจะไม่ได้สำเร็จเหมือนกันอะ สมมติว่าสตีฟจ็อบส์ก่อตั้งบริษัท iPhone เนาะ Apple ขึ้นมา แล้วเราไปทำเหมือนสตีฟจ็อบส์ทุกอย่างเราจะสำเร็จ เอ่อ เหมือนสตีฟจ็อบส์ไหม
<laughs> อืม
ก็ไม่มีทางเนาะ ฉะนั้นเขาเปิดดักไว้เลยว่าต้นหนังสือสูตรสำเร็จไม่มีอยู่จริงนะเด้อ
อืม
<laughs> ก็คือรู้สึกว่าเห็นด้วย คือเขาแค่จะบอกว่า เออ ให้อ่านเป็นแนวนะ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แบบทำตามนี้มันจะแบบสำเร็จทั้งหมดเนาะ ก็แค่เอามาเป็นไอเดียเฉยๆ
อืม เหมือนแบบเข้าใจว่ามันก็คือไม่มีหนทางที่ชัดเจนใช่ไหมว่าแบบทำหนึ่งทำสองทำสามทำสี่ทำห้าอย่างนี้ปะ แล้วจะสำเร็จอย่างนี้ปะ
ใช่แล้ว ใช่ แล้วต่อให้เราไปก๊อปปี้คนอื่นมายังไง มันก็ไม่สำเร็จเหมือนกันแน่นอน เนาะ
อ๋อโอเคอือฮึ
ใช่ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า อ่ะ มันตรงเหมือนกับอันนึงที่เราไปฟังมาในงานเกี่ยวกับ เอ่อ NFT มาว่า พอดีในงานเนี้ยเขาจะเชิญ creator ที่ทำ NFT ชื่อคุณไตเติ้ลที่ทำ Flip Face NFT พิงเคยเห็นไหม เท่มากดูแบบ
<laughs> ไม่รู้จักว่ะ
เดี๋ยวจะต้องส่งลิงก์ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือแบบ มันเหมือนแบบงานที่เขาไปอ่ะเหมือนเขาต้องการมาแชร์แนวคิดว่าการที่จะทำ NFT ให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยมีแนวคิดอย่างไรบ้างพี่เขาก็เปิดมาข้อหนึ่งเลยนะบอกว่าสูตรสำเร็จไม่ทำให้เราสำเร็จเอ้ยเราว่าแบบแม่งสอดคล้องกับสตาร์ทอัพมากเลยแล้วก็เออจริง
<laughs> อืม
ใช่ทุกคนก็บอกประมาณนี้นะคะ
สูตรสำเร็จไม่ทำให้เราสำเร็จเป็นไงอะ
ใช่อยาก ก็แปลว่าเราต้องด้นสดเองนะคะ <laughs> แต่อาจจะใช้แนวคิดนี้ในการไปคิดค้นหาวิธีที่เป็นท่าของตัวเองเออ
<laughs>
ซึ่งเราแบบว่าเออถูกต้องจริงเห็นด้วยนะแล้วทีนี้เขาก็ยังอธิบายเพิ่มเติมนะว่ากลุ่มคนที่ทำสตาร์ทอัพเนี่ยมันก็คือเป็นเพียงแค่กลุ่มคนเล็กๆแหละเพราะใหญ่ไปมากจะไม่ดีพิงว่าทำไมใหญ่ๆมันไม่ดี
อือฮึ เยอะเหรอคนเยอะเรื่องเยอะเหรอไม่รู้ว่ะ
โอ้เขาเป็นเป็นความคิดของเขาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่ามากคนก็มากความ
สตาร์ทอัพ แต่หรือว่ามันเป็นในด้านของการที่แบบว่าหลายคนมันก็จะหลายความมุ่งหมายปะจุดมุ่งหมายปะ คือแบบมันจะสเปะสปะหรือเปล่าไม่รู้
ก็ก็อาจจะมีส่วนแต่ว่าจริงๆส่วนใหญ่เขาคิดว่าพอคนเยอะอะโครงสร้างหรือการทำงานมันจะอุ้ยอ้ายไหมแต่ว่าการที่จะ
อืม
ทำพวกบริษัท ทีมเนี้ย
อืม
สตาร์ทอัพเทคโนโลยีอ่ะมันมันเน้นแบบคล่องตัว
อืม
จะคล่องได้คนก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแล้วก็ ในหนังสือก็แนะนำว่าว่าคนกลุ่มนี้ควรจะเป็นแบบไหนมันถึงจะแบบเป็นกลุ่มที่ทำงานเปิดเปิดบริษัทเกี่ยวกับสตาร์ทอัพได้ดีเขาก็จะเล่าว่าแบบเออควรจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะที่แบบ เอ่อมีความมุ่งมั่นเรียกว่าไงเดียมีความหมกมุ่นในเรื่องเดียวกันไม่แพ้กันอะเหมือนสมมติให้สมมติคนคนนี้ชอบเรื่องกาแฟมากเลยมาอยู่รวมกันทักสามถึงห้าคนเราคิดค้นเกี่ยวกับเครื่องประดิษฐ์กาแฟที่ไม่เคยมีในโลกมาก่อนมันก็จะแบบคล่องตัวแล้วก็มีแบบความบ้าเหมือนกันน่ะก็รู้สึกว่าเออจริงเนาะว่าแบบต้องเป็นคนกลุ่มเล็กๆที่แบบไม่มีความบ้าเรื่องเดียวกันน่ะแล้วแบบเขาสนุกที่จะแบบหาวิธีไปพร้อมกัน
อืม
ใช่ประมาณนี้เลย
หรือเป็นเพราะเออมันอาจจะทั่วถึงเวลาคุยงานปะแล้วก็มีคนผลักดันในจุดจุดเดียวกันมันเลยแบบไปข้างหน้าได้ไวปะ
เออเออก็เขาว่ามันก็มีส่วนนะเหมือนพอมันมีเป็นมันเหมือนทำด้วยกันแล้วมันสนุกอะพิงเพราะว่าเราอะเราเหมือนเราคิดเรื่องเดียวกันอะแล้วทุกความคิดเห็นของทุกคนพอเป็นคนกลุ่มน้อยใช่ป่ะเวลาเราคิดทำงานด้วยกันอะความเห็นทุกคนมันจะสำคัญเราว่ามันทำให้มี engagement ในงานอันนี้เราคิดเองนะหนังสือไม่ได้บอกแบบว่า
อืม อืม
เหมือนลองคิดดูดิเวลาเราทำงานอะไรสักอย่างอะแล้วความคิดเห็นเรามันมีส่วนสำคัญในการผลักดันงานเราจะรู้สึกอยากทำไหม
<laughs>
แต่ถ้าสมมติเราทำงานอะไรก็ตามที่เราออกความเห็นไปแล้วมันเป็นศูนย์อ่ะก็จะแบบเบื่อจังเลยไม่มีใครฟังเรา
อย่า ความเห็นเยอะไงแต่บางทีมันก็แบบหลากความเห็นมันก็ช่วยฉุดความคิดให้มันสร้างสรรค์ปะไม่รู้
อืม เออก็พอคนเยอะไปมันก็อาจจะแบบจับประเด็นได้ไม่ถูกไหมหรือว่าพอคนเยอะไปอ่ะทุกคนกลุ่มใหญ่นั้นอ่ะมันไม่ได้มีความ
อืมอืมอืม
บ้าความหมกมุ่นเหมือนกันน่ะ แต่อันเนี้ยเน้นความความหมกมุ่นเหมือนกัน
อืมใช่
และอีกเรื่องที่สำคัญที่หนังสือบอกนะ ไอ้คนกลุ่มเนี้ยจะทำได้สำเร็จเนี่ย จะต้องเป็นคนกลุ่มที่มีการแบ่งงานอย่างชัดเจน ไม่เน้นการแข่งขันภายในทีม ไม่เน้นทำงานแบบเดียวกันแล้วใครดีกว่าใคร ไม่งั้นมันจะเป็นการแตกแยกภายในกลุ่ม แตกแยกในกลุ่ม แต่ถ้าสมมติว่าเราแบ่งชัดเจนอะเน้นปรองดองสามัคคีในกลุ่มเล็กๆอะแล้วมันจะแบบ
อืม
ไปต่อได้ดีนั่นเองนะเล่มนี้เขาว่าอย่างนั้น
ฟังดูเหมือนเป็นการช่วยกันผลักดันคนแบบเหมือนแบ่งหน้าที่กันทำอ่ะแล้วก็ผลักดันไปในจุดจุดเดียวกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่เลย แล้วก็อีกอันนึงเขาว่ามันเป็นอีกประเด็นสำคัญที่เขารู้สึกว่าเออเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน แต่ว่าเขาอะได้ไอเดียเนี้ยจาก Zero to One เขาบอกว่า จริงๆแล้วในโลกทุนนิยมอะเราอะถูกสอนมาให้แข่งขันกัน เขาบอกว่าโลกทุนนิยมเนี่ยเราจะต้องรู้จักแข่งขันกันเพื่ออยู่รอดใช่ไหมแบบ เวลาแข่งขันกันมันจะเกิดการพัฒนาคือคำเนี้ยเคยได้ยินปะ
อืมอืม
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้บอกว่าการแข่งขันนั้นไม่ได้ทำให้เกิดการพัฒนา มันจะทำให้เกิดการแย่ง market share และสุดท้ายถ้าเกิดการแข่งขันแบบสมบูรณ์อ่ะเขาใช้คำว่าการแข่งขันแบบสมบูรณ์แบบอ่ะ จะกลายเป็นว่ากำไรมันจะลดลงลดลงและลดลงไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะทำเกี่ยวกับบริษัทสตาร์ทอัพเราจะต้องผูกขาด นี่พิงค์มีความเห็นยังไงคำว่าผูกขาด
ค่อนข้างใหม่นะ เพราะว่าปกติเราจะรู้สึกว่าแบบการแข่งขันในตลาดมันเรารู้สึกในด้านว่ามันให้ข้อมูลเอ้ยมันให้ความมันให้ประโยชน์กับผู้บริโภคอะไรอย่างนี้ใช่ปะในแนวแบบเศรษฐศาสตร์มากกว่าแต่พอแบบผูกขาดจำเป็นต้องเป็นบริษัทที่ผูกขาดนี่คือผูกขาดด้านไหน
เออ อ่าคือในความเห็นเราอ่ะนอกจากจะรู้สึกว่ามัน negative แล้วใช่ไหมยังแบบพิงค์บอกเอ้มันด้านไหนอะไรอย่างนี้ด้วยแต่การผูกขาดของเล่มเนี้ยเขาอ่ะหมายถึงว่าเป็นการผูกขาดที่สร้างสรรค์หมายความว่าสมมติว่า
เออ เออ
ตลาดขายน้ำอันเนี้ยโอ้โหขายน้ำมาแบบเดียวกันเยอะแยะไปหมดแล้วก็แย่ง market share กันจนกำไรไม่เหลือแล้วแต่เราไปออก product น้ำอะไรบางอย่างที่น้ำในตลาดไม่สามารถทำได้เลยไม่มีปัญญาทำได้แล้วเราดีกว่าเขาได้สิบเท่าอ่ะ เราจะสามารถ ผูกขาดตลาดนั้นได้ เออเขาเรียกว่าการผูกขาดที่สร้างสรรค์ยกตัวอย่างในหนังสือเขาจะยกตัวอย่างเช่นแบบอ่ะ Apple อีกแล้วคิดอะไรไม่ออกเนาะสตาร์ทอัพเราจะนึกถึง Apple
<laughs>
ตัวอย่างเขาชัดเจนจริงๆเหมือนแต่ก่อนอะโทรศัพท์ใช่ไหมโทรศัพท์แต่ก่อนมันยังไม่มีสมาร์ทโฟนสมัยเราเด็กๆอะแบบใช่ไหมเป็นปุ่มกดเนาะใช่ไหม
อ่า อ่า เออ <laughs> เออเคยใช้เคยใช้
เขาใช้โนเกียแต่รุ่นไหนจำไม่ได้
เออเขาก็ใช้
แต่ก่อนอ่ะมันก็จะเป็นปุ่มกดทุกยี่ห้อต้องมีปุ่มอ่ะจำได้ใช่ไหมต้องแบบมันต้องเป็นแบบนั้นแล้วทุกคนก็จะแข่งปุ่มโอ้โหเยอะแยะแปดล้านมาแข่งกันแต่ว่าอย่าง
เออ
Apple มาทีเดียวตู้ม
ใช่
เฮ้ยเขามีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองและณเวลาช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ๆไม่ได้มีใครเลยอ่ะแบบเหมือนเขาอ่ะเขามีเทคโนโลยีและการออกแบบเป็นของตัวเองโดยเฉพาะเลยไม่มีใครเหมือนเขาทำให้เขาอ่ะสามารถผูกขาดตลาดเนี้ยมาได้ระยะเวลาหนึ่งเลยกว่าบริษัทอื่นเขาจะมีมามีสมาร์ทโฟนเหมือน
อืม
Apple ในปัจจุบันเนาะฉะนั้นไอ้ช่วงเวลาที่คนอื่นยังไม่มี Apple นี่ผูกขาดมาแบบระยะเวลาหนึ่งเลยอะเนาะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการผูกขาดที่สร้างสรรค์ เป็นไงการผูกขาด
อืม
ที่
เหมือนเป็นความลับของโลกที่เราค้นเจอ <laughs> หรือว่าแบบเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำมาก่อนไม่เคยทำแล้วแบบเราก็แบบ
เออ
มาแบบให้คนอื่นเขาว้าวแล้วมันก็ตอบโจทย์ความสะดวกสบายอะไรอย่างนี้ปะแบบเป็นของแปลกใหม่อ่ะในความคิดนะ
ใช่ เป็นของใหม่ใช่เหมือนแบบ
เออ
แล้วก็ทำให้เขากินกำไรมาระยะเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งเลยแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยนะที่แบบพอบริษัทนั้นน่ะสามารถกินระยะเวลากินกำไรได้ระยะหนึ่งมันทำให้เขาไม่ต้องไปคิดเรื่องแข่งขันเยอะแล้วมันมีเวลาให้เขาไปทำวิจัยพัฒนา product อะไรก็ได้ให้มันแบบอาจจะแบบมีว้าวอันใหม่อีกทีนึงอ่ะเหมือนไม่ต้องมาคิดเรื่องแข่งขันอ่ะแต่มีเวลาในการไปคิดค้นอะไรใหม่ๆก็แบบ
อือฮึ อืม
กลายเป็นเรื่องที่ดี
เหมือนไม่ต้อง เหมือนไม่ต้องไปแข่งพวกยอดขายหรือว่าราคาอะไรอย่างนี้เนาะแบบผูกขาดด้านความคิดสร้างสรรค์ความแปลกใหม่อะไรอย่างนี้ไปเลยปะ
ใช่เลย
มันก็เลยแบบเออ
ทำให้เขามีเวลาไปทำอะไรแบบแปลกใหม่อีกด้วยอ่ะกลายเป็นเรื่องดีไปเลยสำหรับบริษัทที่สามารถทำแบบนี้ได้กลายเป็นคนอื่นต้องวิ่งตามอ่ะคนอื่นคนอื่นคือหนึ่ง
อืม อืม
to n นะแต่ไอคนที่เริ่มก่อนอ่ะศูนย์
อืม
to หนึ่งนะเอออันนี้เป็นแบบเล่มนี้เขาเล่ามาประมาณนี้
อืม พูดเหมือนแบบผูกขาดสร้างสรรค์คือการออกแบบเหรอการค้นพบสิ่งใหม่ๆการคิดค้นสิ่งใหม่ๆอย่างนี้ปะ
ใช่การเจอความลับบางอย่างที่ไม่มีใครเจอมาก่อนไม่มีใครสังเกตตรงนี้มาก่อนมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองคือในหนังสือจะใช้คำว่า
อืม
มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองหรือทำอะไรก็ได้ให้ดีกว่าคนอื่นสิบเท่าแล้วมันจะทำให้ผูกขาดไปได้ระยะเวลาหนึ่งเลย อีกอย่างหนึ่งที่หนังสือยกตัวอย่างเช่นแบบ
อืม
Amazon อย่างเงี้ยเหมือนเริ่มแรกเขาเริ่มจากการขายหนังสือ ในเว็บไซต์แล้วซึ่งซึ่งต่อมามันค่อยขยายไปเป็นขายอย่างอื่นใช่ไหมอย่างขายหนังสือในเว็บไซต์อันนี้ก็ถือว่าแบบว้าวเหมือนกันอย่างแบบแต่ก่อนเราจะซื้อหนังสือเราก็ต้องไปร้านหนังสือมันก็จะมีหนังสือให้เลือกแค่ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าใน
อืม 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 อืม
Amazon อ่ะมันสามารถมีหนังสือให้เลือกซื้อได้มากกว่าสิบเท่าของร้านหนังสือทั่วไปแน่นอน ก็เลยแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการผูกขาด
อืม
<laughs> อย่างสร้างสรรค์
เออ
แล้วเขาก็เราทำให้
เออ เออ
Amazon สามารถแบบเออเขาก็ขยายขายอย่างอื่นทำอย่างอื่นเพิ่มเติมอีก
เออเดี๋ยวนี้ขายอย่างอื่นด้วย
ใช่ก็เลยแบบเออเป็นเรื่องที่ดีเนาะคือแบบเหมือนแบบเหมือนเราต้องคิดอะไรที่มันใหม่ต้องหาความลับอะไรบางอย่างที่แบบยังไม่มีคนพบเจอนั่นเอง
แล้วแบบจากที่ฟังมาคือรู้สึกว่าแบบตกลงเป็นหนังสือที่พูดถึงหลักการความคิดเกี่ยวกับสตาร์ทอัพอย่างนี้ป่ะแบบบอกว่าต้องมีแนวทางประมาณไหนเหรอแต่ว่าไม่ได้บอกหลักเกี่ยวกับการการ
ใช่เลย
management business อะไรพวกนี้ใช่ป่ะมันไม่ได้เกี่ยวกัน
คือครึ่งแรกของหนังสืออะเขาก็จะบอกหลักการคิด อ่าทำยังไงให้เราสามารถ ผูกขาดได้อย่างสร้างสรรค์ทำยังไงให้เราคิดค้นเทคโนโลยีหรือออกแบบ product ที่ดีกว่าคนอื่นสิบเท่า อันนี้จะเป็นแบบประมาณครึ่งแรกของหนังสือหรือประมาณสักสามในสี่เลยเสร็จแล้วครึ่งหลังของหนังสือเขาก็จะเล่าเกี่ยวกับว่าจริงๆแล้วอ่ะการขายก็มีส่วนสำคัญในการ
อืมอืม อืม
อ่าดันยอดขายเหมือนกันนะ สมมติ product ของเราอ่ะ
อืม
สินค้าที่เราคิดค้นออกมา มันไม่ได้มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง หรือว่าดีคนอื่นได้ดีกว่าคนอื่นสิบเท่า แต่ถ้าเรามี marketing ที่ดี มีการขายที่ดีกระจายสินค้าได้อย่างทั่วถึง เราก็สามารถผูกขาดได้เหมือนกันนะ แต่จะแบบไม่ใช่ทางด้าน
อืม
การคิดค้นเทคโนโลยี แต่จะเป็นเรื่องทางด้านการขาย แม้ว่าสินค้าของเราอาจจะไม่ได้ต่างจากอันอื่นมาก สมมติว่าทำรองเท้าที่มันก็อาจจะคล้ายคลึงกับคนอื่น แต่เราผูกขาดการกระจายสินค้าหรือทำ marketing ที่ดีเราก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เขาบอกว่าการขายนั้นนับว่าสำคัญเหมือนกันนะ อย่าคิดว่าเราทำ product ออกมาดี แล้วมันจะขายได้ด้วยตัวเองเสมอไป การขายที่ดีเหมือนกันก็จะช่วยส่งเสริม ให้นึกถึง Apple อีกแล้วถ้าสตีฟ
อืม
จ็อบส์เขาไม่ได้เป็นคนที่
อืม
present ที่ดีอ่ะ อ่า เขาอาจจะไม่ปังเท่านี้ก็ได้
อืม อืม เหมือน present ให้น่าสนใจอย่างงี้ป่ะแบบให้คนรู้จัก
ใช่ ใช่ เราก็ต้องเหมือนขายตัวเองให้เป็นอ่ะ เหมือนที่หนังสือหลายๆเล่มเขาบอกมา เล่มนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนเออเออ
ใช่ ต้องขายใครบ้าง
อืม
ขายลูกค้า ขายนักลงทุนให้เขามาลงทุนกับเรา
อืม
ขายให้สื่อเพื่อให้สื่อเอา product ของเราไปเขียนลงในสื่อของเขา ขายให้พนักงานที่ทำงานกับเราให้เขาแบบรู้สึกอยากมาทำงานกับเรา
อืม
สรุปก็คือต้อง present ตัวเองให้เป็น present product เป็นเรื่องสำคัญ
เหมือนบอกว่าแบบปัจจัยไหนบ้างที่มีผลทำให้เกิดแบบจุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพจากศูนย์เป็นหนึ่งให้ได้อย่างนี้ปะ
ใช่ แล้วศูนย์เป็นหนึ่งตรงเนี้ย ไม่มีใครบอกว่าทำท่าไหนเราถึงจะหาเจอด้วย <laughs> เราก็ต้อง
อ๋อก็คือไม่ได้ตายตัวแค่บอกว่าเป็นหลักเฉยๆแบบเอาไปทำเป็นแนวทางของตัวเองอย่างนี้ปะ
ใช่ ถ้าทำได้นะเราก็จะสามารถ ทำบริษัทได้ประสบความสำเร็จ เหมือนแบบเป็นปัจจัยที่น่าจะทำให้ประสบความสำเร็จ แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจะหาความลับนั้นเจอปะวะ
ไปนั่งสมาธิแบบนึง
โอ๊ยตายเออจงคิดว่าแบบหลังจากอ่านจบหลักพวกเนี้ยมันมันควรให้เป็นใครอ่านได้บ้างแบบหนังสือที่เราไปดูมาแบบเราสนใจอย่างเงี้ย
เออเล่มนี้อะนะเขาก็ว่าจริงๆเหมาะกับ ส่วนใหญ่เหมาะกับใครก็ได้เลยนะอ่ะอันดับแรกสมมติว่าเป็นคนที่อยากทำเปิดบริษัททำธุรกิจอ่ะก็มาอ่านเล่มนี้เพื่อหาไอเดียได้หรือสมมติว่าเราเป็น เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง อาจจะมาอ่านเอาไอเดียก็ได้เผื่อในอนาคตเราอาจจะไปเปิดหรือเปล่า หรือสมมติเราคงไม่เปิดหรอก แต่ก็ทำให้รู้ว่าเออไอคนที่มันเป็นเจ้าของผู้ประกอบการคนที่แบบคิดที่จะเปิดอ่ะมันมีความคิดยังไง ถ้าเราอยากจะไปเป็นลูกจ้างหรือทำงานกับเขาเราจะได้แบบทำตัวยังไงเพื่อที่จะได้ทำงานกับเขาได้ เพราะได้รู้แนวคิดเขา
เหมือนแบบทำให้เราเรารู้จักสตาร์ทอัพมากขึ้นเนาะว่าแบบเอ้ยมันคนละแบบกับ เอส เอ็ม อี อย่างงี้ปะ
อ่าใช่ใช่ทำให้เข้าใจว่าต่างกันยังไง
อืมเหมือนเหมือนได้รู้จัก เออเนี่ยเขาก็ได้รู้จักสตาร์ทอัพมากขึ้นแล้วนะเนี่ยเหมือนขายของให้ไปซื้ออ่านเลย
ใช่จริงๆที่เล่ามานี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดเหมือนกันนะ มันยังมีอีกหลายหัวข้อที่แบบอยากให้ไปตามอ่านมากๆเลย มีบางหัวข้อเกี่ยวกับ คุณสมบัติของแบบคนที่จะเปิดสตาร์ทอัพเขามีแบบ character ยังไงบุคลิกของคนก่อตั้งบริษัท หรือว่าแบบ อนาคตเราเนี่ยออกแบบได้ไหม มันก็จะมีหัวข้อที่แบบ การออกแบบด้วยตรงซึ่งตรงนี้เขาว่าแบบดีมาก ควรจะไปตามซื้อมาหาอ่านกันนะคะทุกคน
เออแล้วสมมติเขาไม่มีคุณสมบัติตามนั้นนี่เขาจะทำสตาร์ทอัพได้ปะ
เอ้ย อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าต้องเป็นแบบนี้หรือดูโหงวเฮ้งแบบนี้แล้วจะได้ เขาแค่แบบเอามาแชร์ให้ฟัง
อ๋อ
แชร์ให้ฟังว่ามีแบบไหนบ้าง
อ๋อ อ๋อโอเค แล้วแบบจุ๊บซื้อจากไหนอะเล่มเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษด้วยนี่นา
ใช่ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอ่ะซื้อภาษาไทยมา ตัวภาษาไทยเราไปซื้อมาจาก ซี เอ็ด Book พอดีวันนั้นแบบแวะ ซี เอ็ด พอดีก็เลยแบบเข้าไปแบบพี่คะมีไหมก็หยิบออกมาเลย แต่ว่าภาษาอังกฤษน่าจะมีที่คิโนคุนิยะไหม
เออ เขาว่าเคยเห็นเล่มไทยมั้งที่คิโนะในเว็บไซต์อะแหละแต่แบบลองเข้าไปค้นๆดูว่าแบบในเว็บไซต์มันจะมีเว็บไหนบ้างไม่มั่นใจว่าแบบคิโนะนายอินอะไรเงี้ยน่าจะมีแนวๆแบบแต่อาจจะมีเล่มไทยแต่อิงอาจจะต้องแบบลองดูคิโนะว่าแบบมีหรือเปล่าอาจจะหมดหรือไม่เอาเข้ามาอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่ะต้องไปหาอ่านหนาปะกี่เล่มกี่หน้า
เล่มนี้เราว่ากำลังดีพอเหมาะแบบอ่านอ่านไม่นานก็จบมีแค่ประมาณสองร้อยกว่าหน้าสองร้อยยี่สิบเจ็ดหน้า เบา
แพงปะแพงปะ
ๆราคาก็สมน้ำสมเนื้อสองร้อยห้าสิบ <laughs>
เออโอเค เดี๋ยวไปซื้อมาอ่านบ้างโอเค
ต้องไปลองจริงๆ
เออโอเคได้แล้ววันนี้วันจันทร์ได้พลังในการไปทำงานแล้วค่ะ
ค่ะ
เอ่อผู้คุณผู้ฟังคนไหนก็คือฟัง Zero to One นะคะแล้วก็อยากจะไปหามาอ่านต่อนะคะก็ไปหาซื้อตามที่จุ๊บแจงได้บอกเอาไว้ว่าหาซื้อจากไหนนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเริ่มอาทิตย์ของการทำงานเป็นวันจันทร์วันแรกนะคะก็ขอให้ทุกคนมีไฟในการทำงานกันทุกคนค่ะตอนนี้พวกเราสองคนพิงค์แล้วก็จุ๊บแจงนะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาใหม่วันศุกร์ตอนเย็นหรือตอนเช้านะคะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ ได้เลยบ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบหนังสือที่เราแนะนำนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยค่ะ นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRIMONREAD และ Discord FRIMONREAD มีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ